ปกติจะอยู่สามคนสองคนนะ วันนี้แค่อยู่คนเดียว
เปิดได้จริง
ไหนพี่ลองเปิดให้ผมดูหน่อยครับอันนี้คือที่ ตามในคลิปเลยใช่ไหม
ค่ะมันเป็น
ในกล่องนี้ก็
ตะกร้าเครื่องปรุง
โอ้มันก็ไม่มีอะไรเนอะ
มีเครื่องปรุงพวกพริก
อืม
เนี่ยค่ะ ก็คือตอนนั้นเป็นเวลา 15 นาฬิกาเอ้ย 5 โมง 5:48 นาทีก็เลิกงานก็ออกมานั่งอยู่ที่โซฟา ค่ะก็นั่งรอจะกลับบ้าน ค่ะแป๊บหนึ่งก็ได้ยินเสียงตอนแรกพูดขึ้นก่อนว่าโอ๊ยมาบอกหวยหน่อยจะไปซื้อหอยลาวแบบลุ้นโชค
อันนั้น ก็คือพูดเปยๆไป
ค่ะพูดไปเปยไป
นะ
ทีนี้พอพูดเสร็จปุ๊บ ก็ได้ยินเสียงตะกร้า ก็เราก็เลยหันมามองก็ไม่มีใครอยู่ หลังจากนั้นก็ตกใจแล้วก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปตามภาพนั่นแหละค่ะ ก็ถ่ายคลิปไป สักพัก ทีนี้พอถ่ายคลิปไปสักพักก็ น่าจะเสียงนานนานจนก็ตกใจก็เลยกดหยุดน่าจะประมาณเกือบ30 วิ ได้ค่ะ 6 งวดแล้วค่ะ
ของวันที่